นี่แม่นน้ำบลูฮาวายเนาะ โฆษณาให้เขาเจ้า ยี่ห้อ ยี่ห้อติงฟง แม่นบ่ ติงฟงแม่นแล้ว ชื่อภาษาไทยแต่ชื่อเป็นจีนเนาะ ติงฟง น้ำบลูฮาวายเนาะ มาชงใส่น้ำ มาชงใส่น้ำได้ประมาณนี้เนาะ เอ จับเลยเนาะ
บ่บ่
เออ จ้อจ้อจับ
จับจับ
โอเค
วางตรง
แล้วเราก็ถอกลงใส่นี่เนาะ
วางไหนกินผงดีกว่า
เก็บไว้ บลูฮาวาย
อย่างนี้บันนี้กินอย่างไรอย่างไว้ใส่
ซาดกลมกล่อมเนียน เนียนยางให้นะเนียน ซอกใส่ยางมัด สองเส้น เลยเนาะ
วันนักอย่างไรวัน
บลูฮาวาย
สองขวดเลยขวดเครื่องแล้วมา
เลย สองขวดอ่ะ
บอขวดเครื่องใส่น้ำห้าห้าห้า
แต่น้ำอีอย่างนี้
เก็บไว้เลย
เลย
มันก็บ่ต้องเทออกเบิดก็ได้มันเขาซื้อแช่ไว้
เมื่อน้ำเพื่อเติมเมา
เข้าใจบ่
โดย
อันนี้เอาไว้เลยไปคิดนะอันนี้คือกัน
โดย
นี่น้ำบลูเบอร์รี่อย่าตบอย่าตบมันสิแตก
แม่สองน้ำแล้วอีกน้ำหนึ่งมาแล้ว
น้ำบลูเบอร์รี่กับน้ำบลูฮาวายสีฟ้าเนาะ
วันนี้ต้องข้าวนะไปซื้ออยู่นี่เนาะ
น้ำ บ่แม่น
ใช่ว่า
คือสี่
ลิ้นจี่
มามาจะเอาไปซื้อเลยนะมือจะฟันเลยบอกเจ๊จะถูก
โอ้มือแต่เช้ามึงออกไปซื้อเอาเลยแต่ก็ฟันใส่ถุงให้เลย
ให้เขาฟันให้แล้วบัดดนๆไปก็
ให้เขาไปส่ง
สั่งเขาเจ้ามาส่งให้ก็ได้
ส่งห้องเฮือน
อีนายทอมหั้นน่ะ นี่ต้มน้ำตาลผสมเนาะ
เอานี่ไปล้างเลย นะ
โยกใส่แล้วแผล
ไปล้างเลย
ล้างใส่น้ำมาอะไรน้ำมาเอาก็ได้
นี่น้ำหยังพรบัดนี้
โกโก้
โกโก้ โกโก้นี่ใส่น้ำร้อนตั่ว เดะต้ม เออ ต้มแล้วเด้เนาะ
น้ำอุ่นบ่น้ำร้อน
เรียบร้อยแล้ว
น้ำอุ่นออกแล้ว เอาน้ำมา
บัวไว้ใส่เกลือไว้พร
น้ำมาใส่ใส่หน่อยหนึ่ง
อ่า พอกับน้ำร้อนก่อน
เบเบเบเอาไม่แบบเอาเบเอาแม่น่ะ
แบบอยู่แต่ว่าปล่อยหมักอยู่เนี่ย
อืม
ปล่อยมาอีกเนี่ย
เบอร์ใหญ่แม่น่ะเบอร์ใหญ่แม่น่ะ
ทำได้เลย
ตัดกับบ่มี
เดี๋ยวต้องเชื่อมัน
น้ำหมูแล้วอ่ะ
เอาไปผสมน้ำเนาะ สิไปบีบน้ำอุ่นให้
ที่เราที่เรากินเลย ที่เรากินเลย
ซื้อเอาเงินมา
ที่เรากินน้ำหมดเลยก่อน
น้ำอย่าง
อย่างน้ำนะ
ซื้อน้ำอย่างน้ำเด็กซื้อก้อนมากินตัวกินตัวโง่จ้าน้ำอยู่เองขาย
ไปซื้อก้อนไหมก้อนยังซื้อก้อนไหม
ซื้อเขามากินอยู่
ใส่น้ำอุ่นทรงไหมเนาะ
อ่าหันหา
น้อยหนึ่งมานะได้แล้วนะ
อ่ะเติมน้ำเนี่ย
นี่ตอนเขาไปใส่กระสุน
โอเคอุ่นละ
หลังลงไปเห็นไหมสิแป๊ะ
นอนว่าน้ำเนียน เนียนเอามีดตัดยูรินซักให้นะมีดตัดนะ ตัวตัดผมอะนะ
นั่นนั่นไม่เห็นลูกไม่เห็น โอ้คือยากถูกแตกลูก
เมาอีกก็ได้
ตีนี่ใส่ปะพร
กินเทียนโกโก้
โกโก้เออครีมเทียน ครีมเทียม
เรียนหน้าหน้าปีนี้
เออ
เก่งเลยเรียนไว้ได้
หนูหิวน้ำอ่ะ
บ่เก่งเขาสิเอาเขาแก่อยู่หวะ
หนูหิวน้ำ หนูหิวน้ำ
จะ
มึงเห็นอย่างอันวิดีโออ่ะ
เออ
โอ้ยบักอันนี้กันนะมอดเม่นซักนึกออกพร้อมนะ
เอา
บ่นะสิมีหยัง
ตอบอะไรเนี่ย
โอเคโกโก้เนาะเรียบร้อยแล้ว